สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสกลสุภาออนสุขใส นางสาวกัญญาณัฐเชยชื่น นายนันทพลเนติกุล และนางสาวเกวรินทร์สุทธิแสน วันนี้กลุ่มของเรานะคะจะมานำเสนอในหัวข้อประเทศฟิลิปปินส์ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ความประวัติความเป็นมา ประเทศฟิลิปปินส์มีประวัติศาสตร์ยาวนานมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ นักมนุษยวิทยามีหลักฐานว่ามนุษย์โบราณได้มีขึ้นในบริเวณพาลาวันมาอย่างน้อย 50,000 ปี และคนเหล่านี้เรียกว่า เทอร์โบน แมน หลายพันปีต่อมาได้มีการเคลื่อนย้ายคนที่มีเชื้อสายลูกผสมอย่างออสเตรเลีย ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชาวฟิลิปปินส์ ส่วนใหญ่ในปัจจุบัน นอกจากนี้ คือคนที่อพยพมาจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซีย และผ่านทางจีนตอนใต้ ไต้หวัน และพ่อค้าชนกลุ่มน้อยของจีน ซึ่งได้มาถึงจีนในราวๆคริสตศตวรรษที่ 8 ที่ตั้ง เป็นหมู่เกาะ ที่ประกอบด้วยเกาะจำนวนทั้งสิ้น 7,107 เกาะ ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ห่างจากเอเชียแผ่นใหญ่ทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ 100 กิโลเมตร และมีลักษณะพิเศษคือ เป็นประเทศเพียงประเทศเดียว ที่มีพรมแดนทางทะเลที่ติดต่อระหว่างกันยาวมากที่สุดในโลก คือ ทิศตะวันตกและทิศเหนือติดกับทะเลจีนใต้ ทิศตะวันออกและทิศใต้ติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก ลักษณะทางภูมิศาสตร์ โครงสร้างของหมู่เกาะฟิลิปปินส์อยู่ในแนวโค้งของเทือกเขายุคใหม่ ภายในเกาะต่างๆ ล้วนแต่เป็นภูเขาที่มีความสูงและขรุขระมีระดับความสูง ประมาณ 1,200 ถึง 2,400 เมตร โครงสร้างของหินภายในยังไม่มั่นคง จึงทำให้เกิดแผ่นดินไหวอยู่เสมอ
ลักษณะทางภูมิอากาศ สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ตั้งอยู่ในเขตร้อนชื้นเช่นเดียวกับประเทศไทย ได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมทั้งสองฤดูกาล อุณหภูมิเฉลี่ยระหว่าง 24-29 องศาเซลเซียส เพราะได้รับอิทธิพลจากทะเลมาก ลักษณะทางเศรษฐกิจ การเพาะปลูก มีการเพาะปลูกตามที่ราบสำคัญและที่ราบแคบๆ ชายฝั่งทะเลมีเนื้อที่ประมาณ 1 ใน 4 ของประเทศ พืชสำคัญได้แก่ ข้าวเจ้า ข้าวโพด มันเทศ ผัก ผลไม้ ส่วนพืชที่ปลูกเพื่อการค้าได้แก่ มะพร้าว อ้อย สับปะรด ยาสูบ ป่านอะบอกา หรือป่านมะนิลาสำหรับมะพร้าว เป็นสินค้าส่งออกอันดับหนึ่งของประเทศ ประชากร 3 ใน 4 ทำอาชีพทำการเพาะปลูก ทั้งๆที่พื้นที่สำหรับเพาะปลูกมีเพียงร้อยละ 15-27 เท่านั้น ลักษณะทางสังคม ประเทศฟิลิปปินส์ประกอบด้วยเกาะต่างๆ ที่มีชนเผ่าดั้งเดิมหลายชนเผ่า หลายชาติพันธุ์ รวมทั้งกลุ่มที่เข้ามาไม่ว่ากลุ่มชาวคริสเตียนจากตะวันตก ชาวจีนที่เข้ามาทำการค้าตั้งแต่สมัยสเปนเข้ามาครอบครอง ซึ่งล้วนแล้วแต่มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง จึงไม่แปลกที่ทำให้มีภาษาและวัฒนธรรมในฟิลิปปินส์มีความหลากหลายไปด้วย รวมทั้งการพัฒนาของสังคมดั้งเดิมไปสู่การเมืองขึ้นภายใต้ปกครองของสเปนและสหรัฐอเมริกา ทำให้ชาวฟิลิปปินส์มีการผสมผสานของวัฒนธรรมพื้นเมือง วัฒนธรรมมุสลิม วัฒนธรรมสเปน และวัฒนธรรมอเมริกา โครงสร้างสถาบันการเมือง การปกครองแบบสาธารณรัฐ ประธานาธิบดีเป็นประมุขและหัวหน้ารัฐบาล ซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชน วาระการดำรงตำแหน่ง 6 ปี จำกัดให้ดำรงตำแหน่งเพียงวาระเดียวเท่านั้น การเลือกตั้งทั่วไปครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พ.ศ. 2559 โดยนายโรดริโก ดูเตอร์เต ชนะการเลือกตั้ง และกำหนดครบวาระในวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ส่วนการเลือกตั้งทั่วไปครั้งต่อไปกำหนดใน พ.ศ. 2565
ระบอบการปกครอง รูปแบบของรัฐ ฝ่ายบริหาร ประธานาธิบดีมีอำนาจแต่งตั้งครม.และออท.รวมทั้งควบคุมฝ่ายบริหาร กระทรวงทบวง กรมต่างๆ แต่ไม่มีอำนาจในการยุบสภา ฝ่ายนิติบัญญัติ ทำหน้าที่พิจารณากฎหมายและข้อตกลงที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประเทศ ให้ความเห็นชอบงบประมาณและภาษี รวมถึงพิจารณาการปลดประธานาธิบดีออกจากตำแหน่ง ฝ่ายตุลาการ ศาลสูง ศาลอุทาหรณ์ และศาลชั้นต้น ซึ่งศาลชั้นต้นมีระดับท้องถิ่นและระดับภูมิภาคสูง โดยมีหน้าที่พิจารณาคดีการเมือง คดีอุทาหรณ์ คดีฎีกา รวมถึงคดีที่มีความสำคัญระดับประเทศ เช่น การสั่งปลดประธานาธิบดี หรือการระงับการประกาศใช้กฎอัยการศึก องค์กรอิสระ คณะกรรมการข้าราชการพลเรือน คณะกรรมการการเลือกตั้ง คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน คณะกรรมการตรวจสอบการประพฤติมิชอบ และคณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ต่อไปนะคะ รูปแบบการปกครอง ฟิลิปปินส์มีการปกครองระบบประชาธิปไตยในรูปแบบสาธารณรัฐ มีประธานาธิบดีเป็นประมุข ซึ่งมาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนอยู่ในตำแหน่งคราวละ 6 ปี ดำรงตำแหน่งได้ไม่เกิน 1 วาระ สมาชิกวุฒิสภามี 24 คนที่มาจากการเลือกตั้งจากผู้มีสิทธิออกเสียงทั้งประเทศ มีวาระ 6 ปี และรัฐบาลจะจัดให้มีการเลือกตั้งวุฒิสภาจำนวนครึ่งหนึ่งของทุกๆ 3 ปี เขตการปกครองทั่วไป 31 เขต เช่น เขตอิโลกอส เขตนครหลวง หรือเมโทรมะนิลา เขตคารากา เป็นต้น 80 จังหวัด เช่น จังหวัดเซบู จังหวัดริซาล จังหวัดคากายัน จังหวัดปาลาวัน เป็นต้น 120 เมือง เช่น เมืองมะนิลา เมืองบาเกียว เมืองดาวัน เป็นต้น ต่อไปนะคะ รูปแบบการปกครองท้องถิ่น จากบทบัญญัติรัฐธรรมนูญข้อย่อยที่ 10 ส่วนที่ 4 ให้อำนาจประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์มีหน้าที่ควบคุมดูแลเทศบาลท้องถิ่น และรัฐบาลท้องถิ่นทั่วประเทศ ซึ่งมีหลายระดับและเรียกชื่อหัวหน้าระดับองค์กรได้ดังนี้ 1. ผู้ว่าราชการเป็นผู้บริหารจังหวัด 2. นายกเทศมนตรีนครเป็นผู้บริหารเมือง 3. นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเป็นผู้บริหารเทศบาล และ 4. กัปตันเป็นผู้บริหารหมู่บ้านค่ะ
ขบวนการทางการเมืองนะคะ พรรคการเมือง ได้แก่พรรค เลบันเองดามาเคติคานฟิลิปปินส์หรือพรรค LDP เป็นพรรคของรัฐบาลค่ะ พรรค Liberal Party หรือ LP พรรค United National Alliance พรรค People Power Coalition พรรคพูเวอร์ซังมาซาพรรค กีลูซัง บากอง ลีพูนันค่ะ การเลือกตั้งประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์ต้องมาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชน มีวาระในการดำรงตำแหน่ง 6 ปี และจำกัดให้ดำรงตำแหน่งได้เพียงวาระเดียวเท่านั้น ผู้ที่จะต้องลงสมัครเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีจะต้องอาศัยอยู่ใน ฟิลิปปินส์มาแล้วไม่ต่ำกว่า 10 ปี อายุไม่ต่ำกว่า 40 ปี และไม่มีรายชื่ออยู่ในคณะผู้บริหารขององค์กรที่ทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับนโยบายของรัฐบาล ดังนี้ ประธานาธิบดีไม่มีอำนาจในการยุบสภาค่ะ ปัญหาทางการเมือง ถ้าเทียบกับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวัน ออกเฉียงใต้ด้วยกัน ฟิลิปปินส์ดูเป็นประเทศที่มีความเจริญก้าวหน้าจนยากที่ใครจะตามทันในห้วงขณะหนึ่ง แต่ทว่าเพราะอะไรกันทำให้ประเทศที่ดูเป็นประชาธิปไตยที่มีเสถียรภาพมากที่สุดในเอเชีย กลายเป็นประเทศที่เกิดความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสูงมากประเทศหนึ่งในปัจจุบัน มีขบวนการการต่อต้านอำนาจของรัฐเกิดขึ้นมากมาย โดยรัฐขาดประสิทธิภาพในการจัดการ นอกจากการประนีประนอมเกิดกลุ่มอิทธิพลทางการเมืองนอกระบบอำนาจรัฐจำนวนมากที่เข้ามาแทรกแซงทางการเมืองทั้งทางตรงและทางอ้อม เกี่ยวพันกับผลประโยชน์และนโยบายสาธารณะระดับชาติจนเกิดปรากฏการณ์การคอร์รัปชันขนาดใหญ่ ฟิลิปปินส์จึงเต็มไปด้วยการเมืองแบบเส้นสาย อำนาจรัฐในฟิลิปปินส์จำเป็นจะต้องพึ่งพิงและได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มก้อนอิทธิพลท้องถิ่น ซึ่งอำนาจนอกระบบดังกล่าวได้ใช้วิธีการรุนแรงอย่างยิ่งในการเมือง เช่น กรณีการสังหารนักการเมืองฝ่ายตรงข้าม และนักข่าวกว่าครึ่งร้อยในจังหวัดกินนาเดาเมื่อหลายปีก่อนเป็นต้นมา ความเคลื่อนไหวและพลังทางการเมือง ความเคลื่อนไหวและพลังทางการเมือง การเคลื่อนไหวต่อต้านชนชั้นปกครองอำนาจรัฐของประชาสังคมในฟิลิปปินส์ที่โดดเด่นสองครั้งที่เคลื่อนไหวเพื่อกดดันให้ประธานาธิบดีที่ทุจริตคอร์รัปชันคือ People Power ครั้งที่หนึ่งที่กลุ่มประชาชนเดินขบวนจำนวนมากเพื่อขับไล่ระบอบเผด็จการ การมาร์กอสจนสำเร็จ ต่อมาคือการเคลื่อนไหวที่เรียกว่า People Power ครั้งที่สอง การเคลื่อนไหวของประชาชนเพื่อประท้วงการทุจริตของประธานาธิบดีเอสตราดา การเคลื่อนไหวทางการเมืองในระดับประชาสังคมทั้งสองครั้งนั้นมีประชาชนเข้าร่วมจำนวนมาก นั่นแสดงให้เห็นความตื่นตัวทางการเมืองของประชาชนชาวฟิลิปปินส์นั่นเอง นอกจากนี้การเคลื่อนไหวนอกภาครัฐของฟิลิปปินส์ก็เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก เช่น องค์กรเอกชนตรวจสอบการเลือกตั้งเป็นต้นค่ะ